ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมขอเวลาพูดถึงผู้สนับสนุนกันสักหน่อยครับผมนะครับ และนี่ก็คือรายชื่อของผู้สนับสนุนเบื้องต้นครับผมก็ขอบคุณครับผมผู้คนที่เป็นผู้สนับสนุนเบื้องต้นกันอยู่ตอนนี้ครับผม ส่วนในระดับผู้ถูกกล่าวถึงตอนนี้ก็มี AKA 3 3 Channel แล้วก็สมาชิกใหม่ครับผม 1Z Grab B ครับผมก็ขอบคุณครับผมที่มาเป็นสมาชิกผู้ถูกกล่าวถึงครับผม แล้วก็สำหรับคนที่สนใจครับผมสมัครสมาชิกครับผมนะฮะก็กดได้ที่ปุ่มว่าครับปุ่มติดตามครับผมนะฮะเริ่มต้นจาก15 บาทต่อเดือนก็จะมีป้ายกับสนุนกับรูปอีโมที่ผมวาดเองครับผมนะฮะ
最初は瞬きほどの一瞬しか止められぬ能力だった。しかし、首の傷が馴染んでくるにつれ、2秒、3秒と長く止められるようになった。今では5秒は止めていられる。時が止まっているのに5秒と考えるのはおかしいが、とにかく5秒ほどだとジョセフ。波紋で全身ガードしているんだったな。100年前は血と手を焼いた波紋だが、ザ・ワールドの前では全く無力のもの。
โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV นะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรวันนี้จะคลิปผมนะฮะพาชม Minecraft เวอร์ชัน 1.16.100 ตัวเต็มครับผมนะฮะก็เป็นตัวเต็มเวอร์ชัน release นั่นเองครับผมนะฮะซึ่ง บอกเลยว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าฝั่งตัวเต็มตอนนี้จะมีฟีเจอร์ที่ผมแบบบอกเลยว่าโคตรดีมากๆครับผมสุดก็มาในฝั่งของตัว ผู้เล่นที่อยู่ฝั่งตัวเต็มสักทีหนึ่งนะฮะทีนี้ผมไปเช็คส่งตัว patch note หน่อยว่าเขาเขียนอะไรกันบ้างนะก็คือ setting นะฮะ How to play what new ครับผมนะฮะนี่ก็เป็นเหมือนล็อกแบบย่อแหละครับผมนะครับนี่นะฮะ ดูเพราะเขียนว่า 1.16.100 release ครับผมนะฮะหรือเปิดตัวนั่นเองครับผมนะฮะ แล้วก็จะมีรูปส่งตัว Piglin กับ Piglin Brute ยืนอยู่หน้าบ้านครับผมนี่นะฮะแล้วก็ทีนี้เอาเขาข้างล่างเขาเขียนว่าอะไรกันบ้างนะครับโอเคนะข้างล่างเขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่ 1.16.100 เวอร์ชันเปิดตัวครับผม แล้วก็ผมโปรดแล้วก็ที่ของก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะ bug ก็สามารถไปรายงานที่ bugs.mojang.com ครับผมแล้วบอกว่าสิ่งที่คุณรายงานเนี่ยมันช่วยพวกเราได้มากเลยนะครับแล้วก็ ในการปรับปรุงเพิ่มเติมในส่วนของตัวมีการปรับตาม parity แล้วก็มีการแก้ไขด้วยครับผมนะฮะแล้วก็พวกเราทำการ เพิ่ม หน้าตาของ achievement แบบใหม่ครับผมเดี๋ยวไปดูครับผมนะฮะแล้วก็ได้มีการ ทดลองครับผมเพิ่ม experimental gameplay ใหม่เข้ามาครับผมก็จะมี โชว์ครับผมส่วนของตัวเทคโนโลยีที่เขาพัฒนาไว้อยู่ครับผมกับ Minecraft สู่ตัว Add-on นะฮะแล้วก็พวก Marketplace Content ครับผมนะครับนี่นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าฟีเจอร์สองตัวแรกที่ผมว่ามันเด่นมากๆครับผมคือ Add-on นี่แหละครับผมนะฮะโอเคทีนี้เขาก็มีพวก Parity เพิ่มเติมที่เขาเปลี่ยนครับผมนะให้มันเหมือนในคอมนั่นแหละครับผมมีอะไรบ้างเนาะก็มีส่วนตัว ไอเนี่ยอาวุธที่ของที่ไม่รับ damage เนี่ยผมนะฮะจะไม่ทำการ หยุดครับผมนะฮะเวลามันได้รับ damage เนี่ยแล้วก็ซ่อมจากenchant mending ครับผมนะฮะแล้วก็ต่อมามีการปรับปรุงส่งตัว พวกของ Netherite ครับผมที่ลอยในลาวาเนาะนะฮะอ่ะแล้วก็ piston ตอนนี้ไม่สามารถที่จะผลักครับผมบล็อก ผ่าน bedrock ได้แล้วผมนะฮะเซ็งมากเลยเขาออกแล้วผมนะฮะเมื่อก่อนคนออกเป็น bedrock ได้นะฮะ ทีนี้ครับผมต่อมาก็คือทีนี้มีการปรับในส่วนของตัวการ generate เนี่ยผมนะฮะในส่วนของตัวพื้นล่างสุดกับตัวบนสุดเนี่ยผมกับ ตัวบนสุดเนี่ยผมนะให้เหมือนกับของ Java ด้วยครับผมนะครับอ่ะแล้วก็มีอะไรเขาปรับปรุงด้วยครับผมนะครับนี่นะฮะก็แก้เกม crash ขณะที่ ผู้เล่นจอยเกมเข้ามาในขณะที่ผู้เล่นอีกคนนอนอยู่ครับผมนะฮะอ่ะแล้วก็ แก้เรื่องvillager ครับผมทำผิดอาชีพนะฮะอ่ะแล้วก็ แก้เรื่องอะไรเนี่ยการตั้งชื่อบน เรือแล้วก็ minecart ครับผมนะแล้วมันไม่ save ครับผมนะฮะอ่ะอันนี้ก็เหมือนจะ save แล้วก็โชว์ในโลกแล้วเนาะนะครับแล้วก็ต่อมามีการ แก้ปัญหาเรื่องการทิ้ง item ครับผมเป็น stack เนาะนะฮะเหมือนมันจะไปรวมกันอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะ ไม่มีปัญหาแล้วก็ข้างล่างเขียนว่าสำหรับใครที่เคยอ่าน changelog เต็มๆไปอ่านได้ที่ akns/minecraft update นะฮะไม่ใช่ครับ beta นี่คืออัปเดตคือตัวเต็มครับผมแล้วก็ หากคุณเจอ bug ก็โปรดไปรายงานที่ bugs.mojang.com แล้วก็ หากคุณมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมครับผมก็สามารถไปแนะนำได้ที่ feedback.minecraft.net ครับผมแล้วก็ bug ทั้งหมดเนี่ยได้ที่bugs.mojang.com ครับผมแล้วเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณถ่ายเป็นไปได้นะคุณทำการถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอมาด้วยครับผมนะพวกเราก็อยากฟัง feedback จากคุณครับผมนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนตัว changelog เนาะนะฮะก็ เขาจะมากำการแก้ bug ครั้งใหญ่เลยจริงๆมีฟีเจอร์ใหม่ผมชอบด้วยแหละเอาผมทีนี้ ผมขอไปเช็คส่วนของตัวของ Marketplace สักหน่อยครับผมนะฮะอ่ะว่ามีอะไรเพิ่มมาไหมครับผม โอเคลองดูครับผม โอ้นี่ครับผมมีของใหม่นะฮะอ่ะนี่ Star Wars ครับผมนะครับ add-on ชุดใหม่ครับผมนะฮะ จาก Minecraft เราเห็น 4J โพสอยู่ครับผมนะฮะกับ add-on ตัวนี้เป็น map ครับผมนะฮะ Mash Up เนาะก็เผื่อใครสนใจก็มาเล่นดูได้ครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมครับผมนะฮะอะไรเนี่ย Toy Planet มี Area 11ด้วยครับผมนะฮะ <laughs> แบบ Area 11นะฮะน่ารักดีครับผมนะเผื่อใครสนใจครับผม นี่นะก็ไปเช็คดูมีของใหม่อันนี้เป็นพวกแบบอะไรใหม่ก็มี 29 อันเนาะนะครับนี่ก็เผื่อใครสนใจครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว skin ใหม่ครับผมนะครับปุ๊บปุ๊บ skin มาอีกแล้วผมนะฮะนี่ก็มี skin เพิ่มเข้ามาครับผม 86 skin ครับผมในสัปดาห์นี้ครับผมนะครับนี่นะฮะ SCP ยังอยู่เนาะนะฮะเดี๋ยวผมมีเพิ่มมาใหม่เรื่อยๆครับผมโอเคเนาะ ทีนี้ผมอยากไปเช็คในส่วนของตัวEducation สักหน่อยมีอะไรเพิ่มมาใหม่นะฮะอ่ะโอเคครับผม Education อยู่ไหนมันยังอยู่ไหมนะ โอเคครับผมก็ เหมือนจะยังเหมือนเดิมครับผมคือมี16อันครับผมก็คืออันล่าสุดก็เพิ่มเข้ามาคือตัวเนี้ยไอ้ Good Trouble เนี่ยผมอันนี้เขาเพิ่มเข้ามา ใน beta มั้งตรงหมายตอน beta จะไม่ผิดครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะทีนี้ครับผม ขอไปเช็คส่วนของตัวโปรไฟล์สักหน่อยเขาบอกว่าเขาทำการทำหน้าจอ achievement ใหม่เนาะเดี๋ยวไปเช็คดูเลยผู้ชมปึ๊บ ก็ยังหน้าเหมือนเดิมนี่นะฮะแต่ว่าบนคอมน่าจะเปลี่ยนนั่นแหละเพราะว่าน่าจะเป็นของสำหรับบนคอมและหน้าชีวิตใหม่เนี่ยครับผมนะฮะบนมือถือไม่เห็น อันนี้คอมผมไม่เสียเลยไม่ให้เลยอัดให้ดูไม่ได้เสียดายครับผมนะครับโอเคนะทีนี้ ของพวกแต่ง skin ก็เหมือนจะมีพวกของใหม่ด้วยครับผมนะครับนี่ก็จะมีส่งตัวเป็น หมวกถักครับผมนะฮะอ่ะ ในหมวกถักแล้วก็มี เสื้อครับผมนะฮะเสื้อใส่ทับนะฮะอ่ะต่อมาก็มี แว่นตาครับผมนะครับอุ้ยแว่นตามีแอนิเมชันด้วยโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยแว่นตาแบบมึนหัวเนาะนะฮะต่อมาก็เป็น กางเกงกราซี่ครับผมนะฮะอ่ะต่อมาก็ มี ถุงเท้าแบบสูงเนาะนะครับแบบหนาด้วยครับผมแล้วก็ต่อมามี หมวกครับผมนะครับหมวกเบเล่ครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะต่อมาก็มีอันนี้เป็น ไอเนี่ย Proofy Vest เสื้อชูชีพหรือเปล่าน่าจะใช่ครับผมนะฮะต่อมานี้เป็น แว่นตาเนาะนะฮะ อันนี้หมวกคนก่อสร้างครับผมนี้มีแล้วปะแล้วก็ปีเนี้ยมีแล้วแต่ส่วนจะมีของใหม่ก็เป็นส่งตัวพวกนี้แหละครับผมนะครับนี่นะฮะมีของใหม่ก็คือพวกนี้แหละครับผมปึ๊บปึ๊บ โอเคทีนี้ผมขอไป edit character นิดนึงครับผมนะฮะจะไปเช็คส่งตัวแอนิเมชันสักหน่อยมีอะไรใหม่ไหมนะ โอ้แอนิเมชันเหมือนจะมีอันใหม่ปะเนี่ยนะฮะอ่ะมี2อันก็คือส่วนตัวการโค้งคำนับครับผมนะฮะนี่ครับผมท่าใหม่นะผมแล้วก็ อีกท่าหนึ่งจะเป็นเหมือน เต้นครับผมนะฮะตับตับ นี่ครับผมนะฮะก็ ใครสนใจก็มาซื้อได้ครับผมนะครับนี่นะฮะโอเคเนาะ ทีนี้นะครับตุ่มผ้าคลุมครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ครับผมผ้าคลุมเนี่ยตอนนี้ก็มี2อันนะผมก็จะมีของที่เป็นลาย Legend นะฮะอ่ะแล้วก็ลายที่มันให้ฟรีครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะนี่มี2ลายครับผมนะกลับมาแล้วนะฮะตัวเต็มครับผมเมื่อกี้มันหายไปเนาะโอเค ทีนี้นะฮะอ่ะเราจะไปเช็คส่วนของตัว Play สักหน่อยว่า Play มันมีฟีเจอร์ใหม่ด้วยครับผมนะถ้าเกิดคุณทำการ create new ครับผมนะ create new world สร้างโลกใหม่เนี่ยนะครับตรงสู่ตัว experimental gameplay ตอนนี้ครับผมเขาทำการแยกออกมาเป็น 3 อันครับผมนะฮะก็มีHoliday Creator Feature ครับผมนะฮะ Creation Custom Biome แล้วก็ Additional Modding Capability ครับผมนะฮะอ่ะ Holiday Creator เหมือนสำหรับพวก Content Creator สำหรับพวกสร้าง map ขาย redstone อะไรอย่างนี้เนาะนะฮะอ่ะต่อมาที่ 2 ก็เป็นฟีเจอร์สำหรับการเพิ่ม biome ใหม่ครับผมนะฮะอ่ะสุดท้ายก็เป็นส่วนตัวการเพิ่มความสามารถในการเขียน mod ได้ครับผมนะฮะผู้เขียน add-on ครับผมนะฮะโดย add-on ที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือการเขียนอุปกรณ์ custom tool ครับผมอุปกรณ์ที่เราสร้างขึ้นมาเองจาก add-on ครับผมนะฮะชุดเกราะก็ด้วยครับผมชุดเกราะเองได้แล้วนะฮะอะไรที่เฟี้ยวมากๆครับผมนะฮะอ่ะก็เป็นฟีเจอร์อื่นอีกเยอะแยะเลยคุณผู้ชม โอเคนะครับนี่ก็เป็น อีกข้อใหม่แต่ว่าอันนี้ไม่มีทำไมมันไม่มี Cave and Cliff ใช่ไหมคือ Cave and Cliff เนี่ยมันเป็นของเวอร์ชัน1.6.200 เนาะยังไม่มี an experimental อันที่ 4 ไม่มีครับผมไม่ได้เขียนว่า Cave and Cliff ไม่มีเพราะมันไม่ใช่ 1.6.200 นั่นเองครับผมนะพูดย้ำอีกหนึ่งนะฮะเผื่อมีคนถามนะฮะโอเค ทีนี้นะครับผมจะไปที่ตัว friend สักหน่อยครับผมนะครับนี่ก็มี Realm เนาะนะฮะลองเข้า Realm ได้ไหมผู้ชมครับ อันนี้ realm เขาหมดอายุไม่มีใครมี realm เปิดเลยผมเข้าไม่ได้นะฮะโอเคทีนี้ friend ยังไม่มีใคร on ด้วยครับผม ทีนี้พวกเซิร์ฟเวอร์กันบ้างผู้ชมพวกเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ยครับผมนะฮะหลังจากที่อยู่ใน beta มานานเนาะทีนี้จะลองเล่นของตัวเต็มอยู่จะลองเข้า The Hive ครับผมนะฮะ ping น้อยสุดแล้วผมนะฮะมีเซิร์ฟเอเชีย กดจอยเซิร์ฟเวอร์ นี่ครับผมเราเข้ามาเซิร์ฟได้แล้วนะฮะมีเซิร์ฟเล่นครับผมคิดถึงมากครับผมไม่เล่นเซิร์ฟมาสักพักเลยไม่ไลฟ์เซิร์ฟมานานมากนะฮะ ดีใจมากครับผม จบทีปุ๊บนี่ครับผมโอเคก็มานี้สุดตัวเซิร์ฟเวอร์ครับผมนะเข้าได้แล้วนะฮะเย่เย่ครับผมโอเค ทีนี้ผมจะกลับไปส่งตัวโลกครับผมอยากจะโชว์พวก feature พวกของcustom tool อะไรอย่างเงี้ยนะพวกของอุปกรณ์ใหม่อะไรใหม่ครับผมนะฮะซึ่ง ผมก็ใส่ไว้ครับผมผ่าน add-on เนาะนะครับอันนี้ผมใส่ add-on ไว้อยู่ครับผมนะครับนี่นะฮะ add-on อันนี้ครับผมอ add-on เป็น on เพิ่มแร่ครับผมก็เป็นอุปกรณ์แล้วก็พวกอุปกรณ์พวกชุดเกราะเพิ่มเข้ามาด้วยครับผมนะครับนี่ add-on ที่ผมใส่ไว้ครับผมนะครับนี่นะซึ่งผมจะมาลองให้ดูว่ามันเป็นยังไงครับผมนะฮะบอกเลยเฟี้ยวมากๆแล้วกด play ไปปุ๊บ โอเคเราเข้ามาแล้วผมตอนนี้ผมทำการถืออุปกรณ์อยู่นี่ก็เป็นดาบ ruby ครับผมนะครับนี่ดาบใหม่แน่นอนครับผมนะฮะอ่ะ แล้วก็ตอนนี้ผมใส่ชุด custom อยู่ด้วยผู้ชมครับนี่เป็นชุด ruby ครับผมบอกเลยว่าอย่างเฟี้ยวจิตใจครับผมนะฮะแล้วก็จริงๆเนี่ยผมพวกไอ้พวกนี้อสมที่จะ หาได้ใน creative inventory แล้วไม่ต้องเป็นทับ give แล้วนะฮะเดี๋ยวดูผมนี่นะฮะพวกดาบครับผมนี่เห็นไหมฮะก็จะมีดาบเพิ่มเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าอย่างเยอะผู้ชมครับนี่นะฮะเห็นไหมฮะ ดาบชุดเกราะเองก็หาได้เหมือนกันนะผมนะครับนี่ก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยว่าจะให้ของเนี้ยมันไปโชว์ตรงไหนครับผมอย่างเช่นเราอยากให้โชว์นอกอันเนี้ยเราก็เซตได้นะอย่างเช่นพวก แร่อะไรอย่างเงี้ยผมก็เซตมาให้อยู่ข้างนอกแบบนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเข้าไปใส่รวมกับไอ้พวกนี้ก็ได้ครับผมเนี่ยไม่ต้องใส่รวมกับตรงนี้ก็ได้ครับผมนะฮะอ่ะ นี่ผมจะลองมี pickaxe นะครับมี pickaxe ใหม่ครับผมไปลองเหมือนกันนะผม pickaxe ใหม่นะฮะ ขวานใหม่ผู้ชมโอ้บอกเลยว่าอย่างโหดผู้ชมฮะเดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไงผู้ชมฮะนี่ครับผมผู้ของใหม่นะฮะอ่ะ โอเคครับผมทีนี้ผมจะลองทำการเอามันไปใช้งานดูอย่างเช่นผมจะลองเอาขวานตัดต้นไม้ครับผมนะฮะหรือเอาดาบเนี่ยไปตีม็อบก็ผมนะฮะเฮ้ยขวานตัดต้นไม้ได้ผู้ชมครับเนี่ยขวานเนี่ยผมแตะเนี้ยปุ๊บ มันลอกเปลือกไม้ให้เลยแสดงว่านี่คือขวานจริงๆคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าอย่างเฟียวนะทีนี้ผมจะลองเอาดาบตีหมูหน่อยหมูจ๋า ปุ๊บหนึ่งสองครับผมสองทีตายครับผมก็ไม่สูงมากแต่ว่ามันสูงกว่าหมัดแน่ๆครับผมนะฮะอ่ะเนี่ยครับผมก็ บอกเลยว่าอย่างเฟี้ยวผมนะครับทีนี้ผมจะลองใช้ pickaxe เว้ย pickaxe เนี่ยผมจะไปต้องหาผมนะหินนะฮะอ่ะผมต้องเป็น game mode มัน ครีเอทีฟด้วยนะให้เป็น survival ด้วยครับผมนะถึงจะใช้ได้ครับผมแต่ นี่จะลองดูเลยผู้ชมครับปุ๊บเปลี่ยน game mode ผู้ชม ปุ๊บเปลี่ยน game mode ง่ายเหมือนปอกกล้วยเนาะ ปุ๊บ survival เรียบร้อยครับผมนี่ลองขุดดูผู้ชม นี่ครับผมทุบหินได้แล้วนะฮะบอกเลยว่าอย่างเฟี้ยวผมนะครับ บอกเลยว่าอุปกรณ์ตอนนี้สามารถจะใช้ได้ด้วยครับผมนะครับนี่นะแล้วก็ชุดเกราะตรงเนี้ยลืมบอกไปชุดเกราะเนี่ยก็มีเหมือน แถบป้องกันขึ้นมาด้วยครับผมนะฮะอ่ะตอนนี้ก็เป็นชุดเกราะจริงๆครับผมนะครับนี่นะครับบอกเลยว่า สุดเฟี้ยวครับผมสุดติ่งกระดิ่งแมวนะเอาขวานต้นไม้หน่อยผู้ชม ปุ๊บนี่นะฮะต้นไม้ว่าได้ครับผมนะฮะบอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์ที่แบบ รอมานานรอนานแล้วนะฮะนี่ครับผมนี่นะปอบมาแล้วโอเคก็ โอเคเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบกด subscribe สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย